ค่ะ
มันนิ่งลงมันก็ได้ ถามว่าทำบุญเยอะแล้วได้ไหมได้
ค่ะ
แต่ก็อย่างว่าแหละ เรามีเส้นที่เขาเรียกอะไรนะ ชี้แนะนำทาง
ค่ะอันนี้คือเหมือนว่าถ้าเส้นเส้นเรา
จ้ะ
เน้นความชัดก็เราเหมือนมองมือเราทุกวันนะเราก็จะเห็นอู้ความเจริญของเราความสำเร็จของเราก็เหมือนว่าเป็นเป็นเหมือนกลยุทธ์อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เป็นกำลังใจในการสร้างสร้างเงินอ่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ถูกมันคือ มันคือกำลังใจ เออมันคือกำลังใจ
อ่าก็เหมือนว่าถ้าเรามองไม่เห็นเส้นเลยใช่ไหมอ่าเส้นในการสักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราแบบว่าเออบางคนก็แบบไม่ไม่ขอเอาเอาไม่ขอสีแดงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาแบบเป็นเนื้อมันก็เหมือนมองไม่ค่อยชัดใช่ไหมก็เหมือนว่าเนี่ยที่แบบว่าเราเด่นชัดคือเรามองเหมือนว่าเป้าหมายของเรามันชัดเจนเรามองว่าเออเราจะทำอะไรยังไงมันจะชัดเจนมันก็จะสำเร็จเห็นผลเร็วอะค่ะถึง
ค่ะค่ะ อืม ใช่
ถึงสักลายมือให้เป็นเส้นสีแดงอะค่ะ
ใช่ แต่ว่าสีแดงอ่ะ
ค่ะ
มัน มันมันเด่น
กระตุ้น
มันกระตุ้น
เออกระตุ้น
แล้วสีแดงในศาสตร์ของคนจีนคือมันเป็นอะไรที่เรียกทรัพย์อยู่แล้วไงโอ้
ใช่เรียกทรัพย์ค่ะ
สีแดงเรียกทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เลยแบบ แต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหม สี่เดือนประสบความสำเร็จ
ค่ะวัน
ประสบความสำเร็จ
วันนี้ก็มาเติมซ้ำ
เติมซ้ำ เติมซ้ำเพื่อให้ประสบความสำเร็จอีกหลายๆด้าน
ค่ะเพราะว่าวันนี้ได้เยอะเลยเนาะวันนี้ก็ได้
ได้เยอะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ได้เยอะแล้วก็อดทนรู้สึก รู้สึกวันนี้ไม่เจ็บเท่าไหร่
<laughs> วันนี้มีมีความสุข
<laughs> มีความสุขค่ะ
มีความสุขในการสัก
ใช
นะคะแล้วก็แบบว่ามันเหมือนได้ครบเลยนะคะวันนี้วันนี้ได้ครบทุกด้านเลยตาทิพย์เรื่องของอำนาจมีคลังเก็บทรัพย์ด้วยนะ
่ ใช่ได้ครบเลย ค่ะ
เนี่ย <laughs> อันนี้ก็มาสักใหญ่ <laughs> คลังเก็บทรัพย์นะคะเพราะว่า
อ่าเนี่ยอันนี้ ทับใหญ่ ทับใหญ่ ค่ะ
อันนี้คือเหมือนว่าถ้าถ้าคนปกติที่มีเส้นวาสนาแค่เส้นเดียวเนี่ยก็ถือว่าดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าเราเราเติมเหมือนว่าให้ครบในด้านด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองเรื่องอำนาจคนอุปถัมภ์บางคนมีบางคนมีเส้นวาสนาจริงมีโอกาสทำธุรกิจของส่วนตัวจริงนะแต่ว่าเหนื่อยคนเดียวไม่มีลูกน้องไม่มีคนช่วยไม่มีบริวารอันนี้คือเราสักครบมีทั้งบริวารมีคนคอยช่วยเหลือแล้วมีโอกาสแบบฟุกๆเจรจาอะไรก็สำเร็จคือเหมือนว่ามันมันเกื้อหนุนกันหมดมันทำให้แบบว่าสมบูรณ์ออกมาดีอะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อไม่มีบริวารอ่า อ่า ค่ะ หมดเลย ค่ะ ใช่
ค่ะ
รอบนี้ประสบความสำเร็จมาก
<laughs> เฮงๆเลยรวย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็มาบอกหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างสักไป
ได้ค่ะ บอกอยู่แล้วติดต่อตลอด <laughs> ติดต่อตลอดเลย